ถ้าว่ายัง
สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาออกแบบชุดโชว์
เออ
ให้กับศิลปินพี่บอยศริชัยนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงร้านเปรียวจูดเวดดิ้ง วาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม
ถ่ายไปทางคุณ ถ่ายไปทางคุณ
ตอนนี้ก็กำลังคุยกันอยู่ว่าเอ่อในส่วนของกางเกงเนี่ยจะต้องทำยังไง
เออเขาต้องใส่ตีนตุ๊กแกเขาต้องใส่ตีนตุ๊กแกตลบปั๊บมังสิสิไปมาจะซื้อมันกันไหลจะหลอดลงชายมันเพราะฉะนั้นเขาต้องให้มันเข่าเอวแล้วก็เราต้องเผื่อด้วยว่าให้มันยาวๆ
ตอนนี้กำลังเถียงกัน
ให้มันแน่นมั่นคง แล้วก็เอวเล็กเอวใหญ่อย่างเงี้ย
เจ้าเขาจับผ่าแบบอลังการเลยเด้
โอ้ยแต่แต่คือสิอลังการมาในกระซาม
เขาสิมาเดสิใส่ตีนตุ๊กแกบอก
เออมันกับใส่ตีนตุ๊กแกแล้วก็มีแนวมัดพร้อมแหม่คือจะเขาเห็ดซุ่มโค้งเหล็กนั่นน่ะ
ไม่ สมมติว่าเขามัดแบบแน่นๆตีนตุ๊กแกมันสิว่าอยู่เตะ
บอค่ะ เพราะว่าเขาเฮ็ดตึ๊ดมังสี่แล้วเขาต้องเพื่อผ่าตึ๊ดมังสี่เข้าใจบอเขาต้องทบกันทั้งสี่บ่แม่นว่าเธอเสียดบักใดบักนั่น
อ่า
เข้าใจบอเออ เสียแม่แม่เฮ็ดมาก่อนหมอลำนี่ จะบอกให้เลย ฉันเฮ็ดตั้งแต่อายุ15ปีอยู่อาจารย์สุพจน์ปัดโทฉันเฮ็ดเหมือนต่อกับบงกับบาเขาหยังเฮ็ดเห็นบ่
อันนี้คือ
บ่
คุยงานเด้อพี่น้องบ่ต้องตกใจเด้อ
เออคุยงานอันนี้คุยงานค่ะ
นี่ค่ะกว่าจะออกมา ผลงานสำเร็จนะคะ
สวยไหมนมวันเนี้ย
ยากยาก
สวยไหมนม
สวย แม่นมมีเวลาก็ฟ้าวขี่รถมาคุยเลยฟ้าวเคลียร์เพราะว่าวันที่สิบหกก็ต้องไปรับเอบีอยู่กรุงเทพแล้ว
สะอ่อนเนาะอยากไปเที่ยวเนาะ
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่
มื้อนี้วันที่เท่าใดฮึสิบสิบสองหรือสิบสามสิบสองสิบสอง
สิบสามแต่ชุดต้องเสร็จแต่ชุดต้องเสร็จก่อนเปิดวง
สิบสามนี่นมมันเนี้ย
อืม สิบสามติลูก
มื้อนี้วันที่สิบสาม
สิบสามมานำเพียนล่ำมืออื่นก็ใส่แม่สิเดฟาวเฮ็ดตินี่
อ้าวติ โอ้ย
วันนี้วันที่สิบสาม
เอาติอาจยังว่าสิบสองอยู่
เหลือเวลาอีกประมาณสิบมือในการทำชุด
อ้าว มันก็เหลืออัน ต่อท่าบ่จักมื้อตัวซั่นน่ะ
ไปสั่งผ่ามาไป หาซื้อผ่ามา
อืม
ผ้าไหมงานนี้เราจะใช้ผ้าไหมแท้แบบ
นี่แหละแม่นม
ผ้าปูมผืนละหมื่นสองหมื่น
เออนั่น
คนละสองสามผืนไปเลย
เออเออ
อืมป๊าด
เตรียมตัวคุณบอยเตรียม
อุ่นเนาะ
คุณบอยเตรียมตัวจกขึ้น
เตรียมเลยค่ะ
ป๊าดแต่สะออนสุดนี่แหม
บุรีรัมย์ต้องลุกเป็นไฟ โอสุรินทร์
<laughs> ไปค้นหาผานบ่
สุรินทร์ต้องลุกเป็นไฟแมนยุทธวัฒสาทาสว่างนม
อืม
จ่ายเลยเข้าไปจากมือ
มื้อใดล่ะบัดเนี่ย
มันเป็นตลาดเลยเนาะคุณเนาะเข้าไปเนาะมันเป็นตลาด
เราต้องไปยามมื้อเช้าแม่นบ่
เพราะต้องไปแต่เช้า
แมน
อ๋อ
เลยอ่ะ
ต้องไปแต่เช้า
อ๋อที่ตลาดผ้าไหมแม่นบ่พ่อ
ถ้าตลาดผ้าไหมท่าสว่างมันจะเป็นล็อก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 ขายเลยเขาพันหลาดเขาตอสนันบันไหว
เราเสนอคุณบอยแช่ไปหาคุณบอยให้คุณบอยอนุมัติแล้วก็ไปเลยเฮ้า
อาทักไปแล้ว เดี๋ยวเวลาน่ะบ่ได้ตรงกัน
เขาตัดโค้งมันไว้เลยพอ
อืม
อืม
เราตัดโครงมันไว้เลยค่ะ มันจะได้สบาย
โค้งอย่างนั้นนะมันก็ต้องใส่ผ้าไหมคือกันตัวกางเกงอ่ะกางเกงก็ต้องใช้ผ้าไหม
ไม้กางเกงอะ ไหมพื้นเหรอหรือไหมพื้นหรือไหมลาย
ตรงนี้มันจะเห็น ไม่ไหมอันนี้เลย
อุ้ยแต่เสียดายแท้
ไหมผักปูมเลย ไม่มันจะต้องสละพื้นหนึ่งอยู่แล้วที่จะต้องตัดนอกนั้นก็จับหมดเลย แล้วก็พอพอพอเสร็จฤดูกาลแล้วสามารถรออันนั้นออกแต่ว่ากางเกงอ่ะจะไงก็ต้องตัด
ต้องใส่ผ้ายืดข้างหลังเด้
เออได้
มันยังสินางได้ มันยังสิไอ้นั่นได้ เพราะว่าข้างหลังมันไม่ได้โชว์อยู่แล้ว เพราะว่าเราจับผ้าติดใช่ไหมล่ะ
อืม
เออ เหมือนชุดผาแดงอ่ะ พูดง่ายๆ
อืม
หลับตาทำยังได้เลย
อ่าน
อืม
ที่แรกคือว่าสิบ่เฮ็ด
อุ้ยไปเห็นดอกนมเนี่ยไม่มีเวลา อืม
ค่อยใบออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
สินแม่ตัดขึ้นละโตคิดเบิงตัดให้มาดามเขียนขึ้นละโตค่ะ
นี่ครับพี่น้องนี่แหละเบื้องหลังการคุยงานการ
การเห็ด
ทั้งคุยทั้งเหตุงานให้ผู้อื่นไปนำนี่นี่
ออกแบบชุดเออ
เบื้องหลังการทำมันเบื้อง
ขอบคุณนะคะ
เอาไล่สดแต่
คลิป
อ๋อคลิปกะวาแน่เพราะว่าย่านมาไล่สด
โอเคค่ะ
เอาอันแนวหนีบมาในคุณ